สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเร็ว ดีค่ะ ตอนนี้น้องยูจินก็2 ขวบกับ2 เดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของที่เรียนของยูจิน ซึ่งเจนนี่กับยิวเนี่ยเราตกลงปรงใจกันแล้วว่าจะให้ยูจินเรียนนานาชาติ โอเคไหมลูก โอเคนะ Are you ready? Yes sir. อยากให้เรียนนานาชาตินะคะ เพราะว่าจะได้ต่อยอดต่างๆ อันนี้ใส่ชุดอยู่บ้านลูก อันนี้ใส่ชุดอยู่บ้าน ซึ่งเจนนี่ก็เลยอยากจะปรึกษาว่า
ไม่
ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปอยู่
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ โอเค งั้นลงไปข้างล่างนะอ่ะป้าแนนอุ้มไปบ๊ายบายพี่ๆก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บโอเคอ่ะป้าแนนเอาน้องไป ก็เลยจะมาปรึกษาแม่ๆนะคะ คนที่อยู่กรุงเทพหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่อยากจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของที่เรียนของยูจิน ข้อที่หนึ่งเลยอยากได้เรื่องของความปลอดภัย ความสะอาด แล้วก็ที่สำคัญก็คือ นั่นแหละ อยากให้น้องเป็นนานาชาตินะคะ ซึ่งครอบครัวเจนนี่เนี่ยไม่เคยมีใครเรียนนานาชาติเลยสักคนยูจินจะเป็นคนแรกของบ้านเรานะคะ ที่เราจะส่งลูกเรียนเนาะก็ที่ทำงานกันมาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อสิ่งนี้แหละอยากให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ยังไงก็ลองบอกหรือว่าแนะนำได้ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเจนกับยิวเนี่ยจะเข้าไปดูสถานศึกษาต่างๆนะคะ แล้วก็ค่อยเปรียบเทียบกันอีกทีโซนไหนก็ได้ที่อยู่กรุงเทพนะคะ ขอแค่ อาจารย์ดีครูดีสถานที่สะอาดเด็กเรียนแล้วได้ความรู้จริง ๆ แล้วก็ปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เรื่องความสะอาดอะไรประมาณนี้นะคะ ฝากทุกคนแนะนำกันได้นะ เดี๋ยวจะส่งยูจินไปเรียนแล้วนะคะ แม่ๆทุกคน ไปแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ